สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้ว อาฟเตอร์ช็อกสะเทือนถึงประยุทธ์แน่ ศึกเลือกตั้งซ่อมกทม วัดกระแสคนกรุง ศึกเลือกตั้งซ่อมสสกทม แทนตำแหน่งที่ว่างลงเนื่องด้วยศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม ให้ความเป็นสมาชิกภาพสสของศิระเจนจาคะ สสกทม พรรคพลังประชารัฐต้องสิ้นสุดลง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 10 เนื่องจากศิระเคยต้องคำพิพากษาของศาลแขวงปทุมวัน ในคดีหมายเลขดำที่ 812/2538 คดีหมายเลขแดงที่ 2218/2538 เป็นกรณีที่ผู้ถูกร้องเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา ทำให้ผู้ถูกร้องเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 อันเป็นเหตุให้สมาชิกภาพของสสของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญ สมาชิกภาพสสของศิระจึงสิ้นสุดลงตั้งแต่วันเลือกตั้ง คือวันที่ 24 มีนาคม ปี 62 และต้องจัดการเลือกตั้งภายใน 45 วัน นับแต่วันที่ตำแหน่งสสว่างลง ซึ่งก็คือวันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยคือวันที่ 22 ธันวาคม ปี 64 ล่าสุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมามีมติอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสสกทมเขตเลือกตั้งที่ 9 แทนตำแหน่งที่ว่าง ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เสนอ โดยปฏิทินการเลือกตั้งสสกทมเขตเลือกตั้งที่ 9 เขตหลักสี่และเขตจตุจักร เฉพาะแขวงลาดยาว เสนานิคม จันทร์เกษม ยกเว้นเขตจตุจักรและแขวงจอมพลจะเกิดขึ้นภายใน 45 วัน โดยคาดการณ์ว่าวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคม ปี 65 จะเป็นวันหย่อนบัตรชี้ชะตาสสกทมที่ว่างลง และมีการวางปฏิทินวันเปิดรับสมัครลงเลือกตั้ง ระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 มกราคม ปี 65 ภายใต้กติกาการเลือกตั้งที่ยังเป็นรูปแบบเดิม ตามรัฐธรรมนูญปี 2560 และถือว่าเป็นการเลือกตั้งซ่อมสสกทมครั้งแรก นับแต่การเลือกตั้งใหญ่ เมื่อวันที่ 24 มีนาคม ปี 62 ศึกเลือกตั้งซ่อมกทมในครั้งนี้ยังเกิดขึ้นภายหลังที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ที่ประกอบด้วยพรรคร่วมรัฐบาลกว่า 10 พรรคการเมืองกำลังเข้าสู่ปีที่ 3 เรียกได้ว่าผ่านมาครึ่งเทอมแล้วหลังการเลือกตั้ง ต่อจากนี้จะเป็นช่วงนับถอยหลัง เตรียมใกล้เลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในปี 66 ในกรณีรัฐบาลอยู่ครบวาระ 4 ปี โฟกัสศึกเลือกตั้งซ่อมสสกทมเขตเลือกตั้งที่ 9 ประกอบด้วย เขตหลักสี่ และเขตจตุจักร เฉพาะแขวงลาดยาว เสนานิคม จันทร์เกษมยกเว้นแขวงจตุจักรและแขวงจอมพล ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 30 มกราคม ปี 65 พรรคการเมืองที่เป็นตัวเต็ง จะได้สสกทมในครั้งนี้ประกอบด้วย พรรคเพื่อไทย มีมติส่งสุรชาติเทียนทอง อดีตสสกทมเมื่อปี 54 ลงล้างตาอีกครั้ง ตัวเต็งอีกฝั่งคือพรรคพลังประชารัฐ เจ้าของเก้าอี้สสกทมตัวเดิม ส่งสรัญรัตน์เจนจาคะ ภรรยาของศิระเจนจาคะ ลงรักษาเก้าอี้สสเพื่อสานต่องานของศิระ พรรคก้าวไกล เดิมการเลือกตั้งเมื่อปี 62 ชื่อพรรคอนาคตใหม่ มาคราวนี้ ทิ้งไพ่ขอวัดกระแสว่าใจคนกรุง ส่งดารานักแสดงชื่อดัง อย่างเพชรกรุณพล เทียนสุวรรณ ลงสมัครรับเลือกตั้ง โดยหวังลุ้นเป็นม้ามืด คว้าเก้าอี้สส พรรคกล้า พรรคการเมืองที่นำโดย กรณ์ จาติกวณิช อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ส่งอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี เลขาธิการพรรค มีฐานเสียงในกรุงเทพ เพราะเป็นอดีตสสกทมเมื่อปี 51 และปี 54 ลงสมัครรับเลือกตั้ง โดยคุ้นเคยพื้นที่เขตหลักสี่ เมื่อครั้งเป็นสสสมัยแรก พรรคไทยภักดี ของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรค ส่งพันเทพ ฉัตรนรัตน์ นักธุรกิจ อดีต CEO บริษัทหลายแห่ง ลงชิมลางวัดกระแสคนกรุง โดยชูสโลแกน ไม่กุ้ย ไม่กร่าง ไม่โกง และรักประเทศไทย รักชาติ ศาสนา สถาบัน และพระมหากษัตริย์ สำหรับการเลือกตั้งซ่อมสสกทม แม้จะได้เพียงสสหนึ่งที่นั่ง แต่พรรคพลังประชารัฐ ก็หมายมั่นจะรักษาหนึ่งสสภายใต้ที่เกมการเมืองในสภาผู้แทนราษฎร ต้องเผชิญการต่อสู้อย่างหนัก จากการนับองค์ประชุมสภาอยู่บ่อยครั้งของพรรคร่วมฝ่ายค้าน การเลือกตั้งซ่อมสสกทม แม้จะได้เพียงหนึ่งที่นั่ง แต่พรรคฝ่ายค้านก็ต้องการเช่นเดียวกัน เพราะศึกเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้มีความหมายทางการเมือง ถ้าพรรครัฐบาลพ่ายแพ้ ก็มีแนวโน้มที่จะส่งผลสะเทือนไปถึงการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในปี 65 และยังส่งผลสะเทือนไปถึงการเลือกตั้งใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ครบวาระ หรือจะต้องยุบสภาก็ตาม เมื่อย้อนไปดูผลการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 24 มีนาคม ปี 62 สสกทม เขตเลือกตั้งที่ 9 หลักสี่ และเขตจตุจักร เฉพาะแขวงลาดยาว เสนานิคม จันทร์เกษม ยกเว้น แขวงจอมพล และแขวงจตุจักร อันดับ 1 ศิระเจนจาคะ พรรคพลังประชารัฐ ได้รับเลือกตั้ง 34,907 คะแนน อันดับ 2 สุรชาติเทียนทอง พรรคเพื่อไทย 32,115 คะแนน อันดับ 3 กฤษณุชาสรรเสริญ พรรคอนาคตใหม่ 25,735 คะแนน อันดับ 4 พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย พรรคประชาธิปัตย์ 16,255 คะแนน เขตเลือกตั้งที่ 9 เป็นพื้นที่ที่มีการต่อสู้กันหนัก เพราะพรรคเพื่อไทยพ่ายแพ้ไปเพียง 2,792 คะแนน และมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาชนะได้ทุกเมื่อ ส่วนผลการเลือกตั้งปี 2554 ซึ่งเป็นระบบเดิมที่มีสสแบบแบ่งเขต 375 คน บัญชีรายชื่อ 125 คน โดยใช้บัตรเลือกตั้ง 2 ใบ สสกทมเขตเลือกตั้งที่ 11 เขตหลักสี่และเขตดอนเมือง เฉพาะแขวงสนามบิน อันดับ 1 สุรชาติเทียนทอง พรรคเพื่อไทย ได้รับเลือกตั้ง 28,376 คะแนน อันดับ 2 สกลธี ภัททิยกุล พรรคประชาธิปัตย์ 25,704 คะแนน อันดับ 3 สุภมาศ อิสรภักดี พรรคภูมิใจไทย 14,474 คะแนน เมื่อวัดผลคะแนนในการเลือกตั้ง2ครั้งหลังสุด จะเห็นได้ชัด ว่าผู้ได้รับเลือกตั้ง และผู้ที่ได้อันดับที่ 2 มีคะแนนที่เฉือนกัน แพ้ชนะเพียงแค่หลักพันคะแนน สมรภูมิศึกเลือกตั้งซ่อมสสกทมเขตเลือกตั้งที่ 9 ยังต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยว่าจะตื่นตัวกันเพียงใด ภายใต้สถานการณ์ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ต้องเผชิญมรสุมการแก้ปัญหาโควิด -19 การแก้ปัญหาเศรษฐกิจและการเมือง เพียงแค่อยู่ไปเรื่อยๆ เพื่อรักษาอำนาจตัวเองเท่านั้น และที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ การเลือกตั้งซ่อมสสกทมในสนามนี้จะต้องช่วงชิงกันอย่างดุเดือด ไม่แพ้กับการเลือกตั้งใหญ่ที่ชี้วัดผู้บริหารประเทศและจะเป็นการชี้วัดกระแสทิศทางการเมืองไทยในอนาคตด้วย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ YTV ออนไลน์ขอขอบคุณที่ได้เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ